อุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน ตั้งแต่แม็กยางช่วงล่างไปจนถึงชุด body part รอบคันนะครับ
เป็นสีอะไรนะ
สีดำเงา
รถมันสีบอล
แต่ว่าชุดแต่งตัดสีดำเงา
ตัดสีดำเงาตัดไงวะ อธิบายกูไม่ถูกลูกค้าจะงงไหม อ่ะ
สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมกวันแกสซี่ครับกวันแกสซี่ครับ
สวัสดีครับไอ้สัตว์ชื่อกู
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่สาม
อ่ะวันนี้มีอะไรมาแนะนำลูกค้า
วันนี้เป็นชุดแต่ง Tank สามร้อย แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน ตั้งแต่แม็กยางช่วงล่าง ไปจนถึงชุด body part รอบคัน คันนี้เรียกว่าแบบว่าประมาณว่าเป็นเซ็ตเต็มเลยครับพี่ขวัญ
เอางี้ ไอชุดหน้าเนี่ยแปลงเป็นประมาณรถรุ่นไหนอะไรยังไง
คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นตำรับของเขาเนี่ยคือมาจาก Mercedes-Benz G63
ก็คือแปลงให้เป็น G63 Brabus
ใช่ครับเป็น G63 Brabus
ที่ กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้พี่อยากรู้ว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะ
มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหนึ่งเลยเนี่ยเนื่องด้วยของ Tank สามร้อยเนี่ยรูปทรงกับ G63 เนี่ยมันเป็นทรงเดียวกันคือเป็นรถที่เป็นลักษณะ
ทรงกล่อง
ทรงกล่องทรงเหลี่ยมเหมือนกันอย่างแรกเลยเนี่ยต้องมีในส่วนของเรื่องที่เป็นชุดไฟหน้าแล้วก็กระจัง
ตัวกระจัง
ใช่ครับแล้วก็จะได้โลโก้
ที่
B ด้วย
อ่าที่เห็นเห็นก็จะมีกระจังฝากระโปรงแก้มคิ้ว
ใช่ครับ
กันชนหลัง ducktail
ducktail สปอยเลอร์แล้วก็มี
อ่า
hood หน้า
ชิ้นนี้ hood น่าจะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ถูกไหม
ครับ
สองดวงอันนี้ยังขาดที่ยัง wrap ไม่เสร็จก็
กันชนหน้า
อ่าเป็นกันชนหน้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งส่วนอื่นมีอะไรอีก
ในส่วนของเรื่องแม็กยาง
อ่าสเปคแม็กยางก่อน
อ่าแม็กยางเนี่ยจะเป็นสิ่งเริ่มต้นนะสิ่งแรกที่ทุกคันเนี่ยจะเปลี่ยนกันเยอะมากนะครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยส่วนมากลูกค้าจะใช้แม็กเดิมแล้วเปลี่ยนยางอย่างเดียวนะครับเพื่อให้มีความใหญ่ขึ้นเต็มขึ้นสองเลยก็คือเปลี่ยนมาเป็นแม็กยางเลยอย่างคันนี้เนี่ยใช้เป็นขอบยี่สิบในส่วนของเรื่องยางเนี่ยเป็น
อืม
Toyo เอ ที สาม สอง เจ็ด ห้า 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 ยี่สิบนะครับเป็นยาง all terrain นะครับแล้วก็รัดเข้ากับตัวแม็กตัวนี้เป็นแม็กฟอร์สสั่งตัดนำเข้ามาเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Brabus ด้วยนะครับตรงรุ่น
ออฟเซ็ตเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ออฟเซ็ตบวกแปด
บวกแปดใช่ไหม
ครับ
โดยปกติในรุ่นก่อนๆที่เราทำกันไปที่สมัยตัวดีเซลยังไม่ออกนะครับก็จะมีเปลี่ยนแม็กยางก็ยังเล่นกันอยู่ในขอบที่เป็นสิบเจ็ดบางทีก็ใส่ในพวก เค เอ็ม ซี นะครับขอบสิบเจ็ดออฟเซ็ตประมาณบวกสิบห้าบวกยี่สิบประมาณนี้นะครับแล้วก็รัดยางได้ถึงขนาดสอง แปด ห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดโดยไม่ต้องยกเลยสำหรับแท้งนะครับซึ่งจะเป็นยางที่ไซส์ใหญ่แล้วก็ตอนนี้ของแท้งเองที่ออกมาเลยก็จะมีชุดช่วงล่างออกมาแล้วนะครับชุดช่วงล่างก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับจะเป็น sub tank ปรับแปดเป็น Queen Series หน้าหลัง sub tank ของคันนี้จะเป็น ชุด Queen Series นะครับหน้า Queen Series หลังปรับแปดนะครับเป็นชุด standard โหลดสองนิ้วซึ่งเขาจะให้เบ้าสปริงเรามาสี่ตัว นะครับ ตัวนี้ นะครับถ้าเราใส่เบ้าสปริงไปพร้อมสปริงแบบนี้สำหรับชุดนี้ ความสูงก็จะได้ด้านหลังก็จะได้เป็น standard นะครับแต่ถ้าถอดออกหนึ่งชิ้นยี่สิบห้ามิลก็ประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยก็จะเป็นโหลดเราจะโหลดนิ้วโหลดสองนิ้วอุปกรณ์ Profender มีมาให้ครบครับผม
ในส่วนของเรื่องช่วงล่างเนี่ยต้องถามพี่ขวัญดีกว่า เพราะว่าพี่ขวัญเออเป็นผู้มีประสบการณ์ในด้านช่วงล่างมาก
อืม
ก็อยากจะสอบถามพี่ขวัญว่าเปลี่ยนช่วงล่างแล้วดียังไง
เปลี่ยนช่วงล่างดียังไงนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่เคยขับ Tank สามร้อยเลยให้นึกภาพสำหรับรถรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนเคยขับคือ Fortuner นะครับ ถ้าเคยขับ Fortuner ที่เป็น standard โดยไม่มีการเซ็ตช่วงล่างเนี่ย feeling พอกันนะครับกับ Fortuner แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนช่วงล่างไปแล้วสิ่งที่ได้คือรถนิ่งขึ้นเกาะถนนมากขึ้นความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ไม่มีอาการแข็งกระด้างนะครับซึ่งอุปกรณ์ชุดช่วงล่างพวกนี้ ที่ออกมาแต่ละรุ่นเนี่ย Profender จัดเซตมาตรงรุ่นทั้งหมดนะครับตัวเบนซินก็ใช้เบนซินนะครับดีเซลก็ใช้ของดีเซลเพราะน้ำหนักโช้คจะไม่เท่ากันครับผม
แล้วก็อย่างเซตนี้ครับพี่เป็นเซตโหลดสอง
อ่า
รถเตี้ยกว่าเดิมจะขับดีกว่าเดิมไหมครับ
รถเตี้ยกว่าเดิมขับดีกว่าเดิมไหมรถเตี้ยกว่าเดิม ซี จี จะต่ำลงจะช่วยให้เรื่องของการเข้าโค้งนิ่งขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราโหลดเกินสองความกระด้างมาแน่นอนผมฟันธงแต่หลายๆคนก็ไม่ได้สนเรื่องความนุ่มนวลมากมายนะครับเอาทรงเตี้ยๆสวยๆไว้ก่อนอาจจะไปโหลดถึงสองนิ้วครึ่งหรือสามนิ้วอาจจะต้องมีดัดแปลงเรื่องลูกยางกันกระแทกหรืออะไรในส่วนอื่นๆได้แต่ว่าชุดที่เซตมาแล้วเซตให้ตรงกับ ที่เขาเซตโช้คมาแล้วเนี่ยรับรองว่าดีขึ้นอยู่แล้ว
ก็ถือว่าโหลดสองก็ยังคงมีมีความนุ่มอยู่ยัง
ก็ดีกว่ารถเดิมอ่ะ
ดีกว่ารถเดิมยังนุ่มนวลกว่ารถเดิมอยู่นะครับในเรื่องของสีเนี่ยชุดนี้จะเป็นเอ่อชุดแรปสีนะครับก็ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยเราจะมีแคตตาล็อกสีให้เลือกประมาณมากกว่าหกสิบกว่าเฉดสีเลยหรือว่าจะเป็นสีผสมสีเหลือบมุกคือเราสามารถทำให้ได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
อ่าดีกว่ารถเดิมใช่ คันนี้รถเดิมเป็นสีดำแต่เดี๋ยวหลังจากติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วก็จะมีการไปแรปใหม่ทั้งคันถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้พอดีมันก็ยังมีคันข้างๆนะครับซึ่งก็จอดรออยู่เหมือนกันคันนี้แต่งเป็นเป็น G63 เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับอันนี้ใส่ไฟหน้าแล้ว
อ่านี้ใส่ไฟหน้าแล้วแต่คันนี้เองเป็นการพ่นสีให้เหมือนกับสีเดิมของโรงงานไม่ได้แรปถูกไหม
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอยู่บ้าง
คันนี้ชุดแต่งเขาจะเป็นสีดำเงา นะครับ
เป็นสีอะไรนะ
สีดำเงา
รถมันสีบอล
แต่ว่าชุดแต่งตัดสีดำเงา
ตัดสีดำเงาตัดไงวะคิ้วดำเงา
ใช่ครับเป็นเป็นทูโทน
เออ อธิบายกูไม่ถูกลูกค้าจะงงไหม อ่ะมีอะไรอีกว่ามา
ในเรื่องการทำสีของเราใช้สีระบบไหนอะไรยังไงครับพี่ขวัญ
เอาง่ายๆนะครับสีตอนนี้เนี่ยเรื่องงานสีเนี่ยเราเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ทำเองแต่ตอนนี้ทาง Great Wall Motor สุราษฎร์ธานีเขาจะเขามีห้องอบห้องอบมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้งานที่คุณภาพใกล้เคียงกับ สีที่ออกจากทางโรงงาน Great Wall มาเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสี ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เบอร์สีเดียวกัน layer สีอะไรเดียวกันก็คือคือแทบจะไม่มีความเหลื่อมล้ำกันเลยยกเว้นในในส่วนที่เป็นชิ้นส่วนตกแต่งที่เป็นไฟเบอร์กับชิ้นส่วนที่เป็นงานเหล็กต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่ อ่า อันนั้นเป็นปกติ
เป็นปกติ
ทีนี้เรามาดูเรื่องงานแรปแรปสีนะครับแรปสีนี่เราประกันลูกค้ารับประกันให้ลูกค้ายังไง
ในเรื่องของงานแรปเนี่ยเรารับประกันให้ลูกค้าสามปีในกรณีที่สีบวมสีล่อนสีซีดชิ้นส่วนที่เป็นสติกเกอร์ตรงไปหรือว่าอะไรมีการล่อนออกมาอย่างนี้เราดูแลให้ในสามปีนะครับก็คือเราดูเราดูแลให้แบบครบวงจรเลยนะครับผม
เพราะฉะนั้นคันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปตอนที่ประกอบเสร็จนะครับสนใจที่จะตกแต่ง Tank สามร้อยนะครับในโซนภาคใต้หรืออาจจะมาจากที่อื่นรับทั้งหมดนะครับ Gazzy โฟร์ Wheel Drive จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
Gazzy four by four.